ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ แต่ว่าไม่ถึง
เอา
ไม่ใช่หน้าผาแบบเราโรยเชือก
เอาคุณป้าแอลเร็วๆ เร็วๆ อย่าช้า เออ เร็วๆ เร็วๆ เร็ว เออ
หนึ่ง สอง สาม
เออ เอาลุงไหวไหมลุง เริ่มถอดแว่นแล้วนี่
ที่ถอดเนี่ยกูมองไม่เห็น
เอาเหรอ
ใส่แว่นดำ
เอารู้ตัวด้วยเหรอ
ถ้าไปนรกมันก็จะง่ายๆ หน่อย มันก็เลยแบบเป็นห่วงมันน่ะนะ ถ่ายไปเลยล่ะ ก็เลยบ่ขึ้นมา
ชูนิ้วยกนิ้วหน่อย สู้ๆ คุณ
บ่ไหวเลยแล้ววะ กูแอบบ่ไหวแล้ว ถ่ายบ่ไหว
มาหอดแล้วมันก็ภูมิใจ โอ้ ฉันมาได้ยังไง
แล้วพี่ขาวแค่นั้นก็เห็นแล้วมั้ง โอ้
ไหนนะ
หัวนี่ไง นี่มีตา มีจมูกนั่นแหละ มีตา มีจมูก ดี คืออยู่แต่นี้ดิ หัวโปอยู่นี่ บอกใครมีกระเป๋าเปิดรับทรัพย์จากตรงนี้เด้อ ไม่มีกระเป๋าก็ไม่ได้เด้อ เปิดกระเป๋ารับทรัพย์
รับทรัพย์ รับรางวัลที่ 1 ลอตเตอรี่ปิดได้เหรอ
เออ นี่ข้างบนนี่
เขามาแล้วก็อยู่นี่
ถูกรางวัลที่ 1 ใช่ไหม ถ้ามาปีนเขาอีกรอบพี่แอลไม่เอาใช่ไหม
ได้เยอะดี
โอ้ ได้หลายกว่าหมู่ ได้หลายกว่าหมู่เหรอนะ
สู้ๆ แจ๋ว สู้ๆ ยกนิ้วไม่ไหวแล้ว <laughs> ยกนิ้วยังไม่ไหวเลย ที่ไปซ้อมวิ่งกัน ไปวิ่งจริงกันนะ
ไม่ใช่ที่คนขึ้นมานะ
ตรงนี้คนลง
อ้อมไปนู่นนะ
ยายา ยา สวย
ย่าสายย่า แม่เว้านี่คือแม่เป็นห่วง
เขารู้ เขารู้
เออ เออ ลูกก็ลูก
เขารู้
สวยคัก
แต่คุณวะ
อุ้ย พ่อลูกถ่ายคู่กัน
บอก
หน่อยกินน้ำเนี่ย กินเหรอ ก็ใส่กระเป๋าไว้ก่อน กินบ้าง
โอ้ย เสียว
ย้อนแสงปะ
ไม่ย้อน ไม่ย้อน